ต้นโด่ไม่รู้ล้มนั้นจัดเป็นพืชล้มลุกที่มีลำต้นสั้นและกลมโดยมีลำต้นสูงประมาณ 10-30 เซนติเมตรอยู่ในระดับพื้นผิวดินตามลำต้นและใบจะมีขนสีขาวขึ้นปกคลุมอยู่เป็นขนละเอียดส่วนใบนั้นจะเป็นใบเดี่ยวขึ้นอยู่เหนือเง่าคล้ายดอกกุหลาบที่ชิดติดกันเป็นวงกลมและเรียงสลับติดกันเป็นกระจุกกระจุกเป็นรูปทรงหอกหัวกลับขอบหยักเนื้อใบจะค่อนข้างสากและหนาอยู่และดอกของต้นโด่ไม่รู้ล้มนี้จะออกเป็นช่อขึ้นมาจากลำต้นเป็นรูปขอบขนาน โดยดอกย่อยจะมีอยู่4ดอกขนาดเล็กรูปหลอดมีสีม่วงปลายแหลมรวมเป็นกระจุกอยู่บริเวณปลายก้านขอบเรียวและแหลมโดยก้านช่อดอกแต่ละช่อนั้นสามารถยาวได้ถึง 8 เซนติเมตรเลยทีเดียวมีใบประดับเป็นรูปทรงขอบขนาน2ชั้นปลายจะแหลมเป็นสีขาวส่วนผลจะเป็นผลแห้งเล็กและเรียวไม่แตกประโยชน์และสรรพคุณของโด่ไม่รู้ล้มใบ ช่วยแก้อาการจากโรคผิวหนังและรักษาบาดแผลให้รดกะร่อยขืนรากใบช่วยแก้อาการท้องร่วงช่วยขับปัสสาวะแก้โรคแผลในกระเพาะอาหารรวมทั้งแก้โรคบิดและแก้กามโรคในผู้หญิงใช้ต้มอาบหลังคลอดให้รดกะร่อยขืนรากช่วยแก้อาเจียนแก้ปวดฟันใช้ต้มเอาน้ำอมแก้อาการปวดฟันและต้มดื่มแก้อาเจียนให้รดกะร่อยขืนทั้งต้นช่วยบำรุงความกำหนัดแก้วัณโรคแก้ปัสสาวะพิการรวมทั้งแก้ไอแก้ไข้ช่วยขับน้ำเหลืองเสียออกจากร่างกายแก้อักเสบตลอดจนแก้ดีซ่านแก้โรคบิดช่วยขับนิ่วแก้อาการเหน็บชาแก้กามโรคในผู้หญิงและช่วยบำรุงหัวใจให้รดกร่อยคืน